สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 27 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว เมื่อวานนี้ผมให้ศูนย์นะ ผมเน้นพิเศษแล้วก็ปกตินะ พิเศษไม่มาเนาะ ปกติออกมา 70 นะครับผม นะปกติออกมา 70 นะ ก็เข้าเป็นตัวเน้นนะ 0 มา เข้า 70 น้อยเดียว เป็นฮานอยปกติ มาตามกันต่อนะครับผม เม็ดเดียวนะครับ วันนี้มาอีกแน่นอน แน่นอนวันนี้ เหมือนจะไหล 7 อยู่ด้วยนะ เอา 7 แล้วกัน 3 ฮานอยนะครับ วันนี้ก็ขอให้มี 7 มาแล้วกันเนาะ ตัวเจาะก็จะมี 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7 9 70 แล้วก็ 78 นะ ไม่มีแต่ 76 นะ คงไม่มา 76 นะ แต่ผมคิดว่า 7 ต้องมาแน่นอนวันเนี้ย 27 27 ก็ขอให้เป็น 7 ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมเนี่ย ตัวเน้นก็จะมี นะตัวเน้นก็จะมี 2ฮานอยนะครับพิเศษแล้วก็ปกตินะก็ขอให้มี 7 มาแล้วกันเนาะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ